ยังไม่รับสารภาพ ผบช.ภหนึ่ง ปัดข่าวโรเบิร์ตรับสารภาพ ที่แท้เป็นเพียงแค่ สวัสดีครับคุณผู้ชมล่าสุดนะครับ เก้า มีนาคมนะครับ พันตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับ ผบช.ภหนึ่งนะครับ ชี้แจงว่านะครับ ไม่ได้พูดว่าโรเบิร์ตรับสารภาพเป็นคนขับเรือกระชากทำให้แตงโมตกเรือ แต่พูดว่าพยานบางคนรู้สึกว่าคุณโรเบิร์ตขับกระชาก แต่ตำรวจยังไม่ได้ปักใจเชื่อ ส่วนกรณีนะครับมีรายงานว่าผลตรวจเลือดของทั้ง สาม คนนะครับ คือไฮโซปอนะครับ รวมถึงนายจ๊อบและโรเบิร์ตนะครับ ออกแล้วไม่พบแอลกอฮอล์และสารสิ่งเสพติดนะครับ ทางพลตำรวจเอกจตุรนต์เนี่ยยืนยันว่าไม่พบแอลกอฮอล์และสารเสพติดจริงๆ ด้านแหล่งข่าวนะครับระบุว่าผลตรวจเลือดและและสารเสพติดในร่างกายทั้ง ห้า คนบนเรือปรากฏชัดนะครับว่าไม่พบสารเสพติด โดยมีการยืนยันจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งหลังจากทราบข่าวนี้นะครับชาวเน็ตทั่วประเทศไทยก็ให้ความคิดเห็นว่าสรุปกันไงกันแน่นะคุณตำรวจ เพราะตอนนี้เนี่ยมีหลายประเด็นยังคาใจคนทั่วประเทศเลย และยังไม่ตอบคำถามอีกหลายคำถามนะจากคนไทยที่ต้องการรู้จากคดีนี้นั่นเองนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรหรือมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง